ครับสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden ยามมาโชว์ให้อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า มือนี่ได้ ตำ เล็บมือนางนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ากับนมเส้นนะจ๊ะเนาะคือหรือว่าขนมจีนแล้วก็ผักเลดิสนะจ๊ะเนาะที่ว่าปลูกเองอยู่หลังบ้านปลูกเองทั้งหมดเลยนะจ๊ะเนาะ กับแคบหมูจ้ะทุกคนจ้ามาเด้อจ้ะเว้าหลายใจห่างนะจ๊ะเนาะมาแซ่บมา กินตำขนมเส้นใจเย็นเล็บมือนางน้ำกันนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า แก้เผ็ดก่อนนะจ๊ะนะรู้สึกว่าวันนี้จะเผ็ดนะจ๊ะนะทุกคนจ้า มา แซ่บจ้า ขอใส่ส้มก่อนนะจ๊ะเนาะ อือหือ อือ อืม อืมผักอยู่ข้างล่าง อืม อือหือ ใส่มือก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่แสบมือจ้ะทุกคนจ้ะ อือหือ อืม มาเด้อจ้ะทุกคน อืมใส่ถั่วฝักยาวลงไปน้ำเนาะจ้ะเนาะโอ้ยแซ่บ อืม อืม เนาะ อืมดู อืม อืมแสบมือ น้ำปลาแดกนัวๆจ้ะทุกคนจ้ะโอ้มาเด้อว้ายแซ่บ อืม ติดคอแล้ว ว้ายใส่บักถั่วดินน้ำเนาะจ้ะเนาะ ทานตะวันแก่ เริ่มซื้อแก่แล้วเหนียว อืมเนาะ โอ้ ไม่ไหวติดคอ อืม โอ้ เล็บมือนางยั่วๆจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้เผ็ดตัวเนี่ยทุกคน เผ็ดจ้าพี่น้องจ๋าเผ็ด พริกยังมาเผ็ดแท้ โอเคจ้ะทุกคน กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิงจากช่องสาวๆ in Sweden ย้ำมาโชว์ให้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า เกือบนั่งโชว์ให้อีหลีนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้ะทุกคนจ้าเพชร เสเหลือเกินเลยนะจ๊ะเนาะไปแล้วจ้าขอบบุญและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะสวัสดีนะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้า